สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์นะคะ ก็จะพามาทำตำเท้าไก่กันนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณแม่ก็จะมาสับเล็บไก่ก่อนเลยค่ะ แล้วก็หั่นตรงกลางนะคะ นี่ค่ะอันนี้คุณแม่ก็สับไปเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะได้ไปตลาดมาค่ะ เพราะว่าคุณแม่อยากกินตำเท้าไก่นะคะ คุณแม่ก็เลยไปตลาดมานั่นเองค่ะ แล้วก็ได้เท้าไก่กลับมาที่บ้านนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากกินตำเท้าไก่กันนั่นเองค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เลยมาทำให้ทั้งครอบครัวกินนะคะ อันนี้คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุณแม่หั่นเร็วสุดๆเลยค่ะ น้องสตางค์อยากเห็นตอนเสร็จแล้วว่าหน้าตาจะเป็นยังไง น้องสตางค์อยากชิมแล้วค่ะ ว่าจะอร่อยไหมน้องสตางค์อยากกินเลย เพราะว่าน้องสตางค์ตอนนี้น้องสตางค์หิวแล้วนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะมาโรยเกลือกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็จะนำไปล้างน้ำนั่นเองค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะล้าง2รอบนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใช้กระชอนตักลงไปค่ะ เพื่อสะเด็ดน้ำออกนะคะ เพื่อสะเด็ดความคาวออกนั่นเองค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาเปลี่ยนน้ำใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะล้างให้ทั่วๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าความคาวจะได้ไม่ติดนั่นเองค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใช้กระชอนนะคะ สะเด็ดความคาวออกไปค่ะและนี้คุณแม่ก็ล้างขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะนำไปต้มนั่นเองค่ะ แล้วก็โรยด้วยเกลือก่อนที่จะไปต้มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะใส่ลงไป พักไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ต้มไก่ไว้นะคะ นี่โหทุกคนดูสิตอนเท้าไก่สุกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ต้มนะคะ แล้วเอาไปตำเลย มันอาจจะเกิดความคาวได้ค่ะ คุณแม่ก็เลยมาต้มก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อร่อยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คุณแม่ก็จะน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีความนุ่มแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาตำพริกกับกระเทียมรวมกันนะคะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำปลาร้านั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวนั่นเองนะคะแซ่บๆเลย นี่คุณแม่ก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ หรือเรียกว่าผงชูรสนั่นเองค่ะ น้องสตางค์อยากรู้แล้วว่าตอนเสร็จเป็นไง บอกเลยว่าน่าจะแซ่บอีหลีนะจ้า นี่ค่ะอันนี้คุณแม่ก็จะใส่มะนาวลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุณแม่ชอบเปรี้ยวที่สุดเลยค่ะ ใส่มะนาวไปหลายลูกเลย จากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลเข้ากันเลยค่ะ น้องสตางค์ติดคำนี้นะคะ โคเลโคเลโคเลนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นคุณแม่จะมาใส่มะเขือกับมะเขือเทศนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าน้องสตางค์ชอบเมนูนี้มากๆเลยนะคะ ทั้งอร่อยทั้งแซ่บด้วยค่ะ บอกเลยว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดเผ็ดจี๊ดจ๊าดขึ้นสมองเลยค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่เท้าไก่ลงไปนะคะ แล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกคนดูสิ นี่ค่ะสีหน้าตาน่ากินสุดๆเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูตอนเสร็จกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร หูทุกคนดูสิ หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ต้มส้มตำเท้าไก่นะคะ บอกเลยว่าหน้าตาน่ากินสุดๆเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ ยิ่งแซ่บเข้าไปอีกค่ะ มากินกับน้องสตางค์นะคะ